ไวโอเลตอดีตลูกรัก GM บอกเลยว่าแรงมาก แก๊กกับผมช่วยกันตีนกอยู่ดีๆ นาคอสลำออกมาจากในพุ่ม แก๊กเกือบตาย แต่ว่าผมก็สามารถสวนยิงนาคอสตายไปได้ เทลยิง stun มาหวังจะได้ kill แก๊ก สุดท้ายแก๊กก็ตาย แต่ว่าผมก็สามารถได้ kill เทลมา fight ตรงเลนบนผมมาเติมเพื่อนช้า แต่ว่าแก๊กดึงอันเลนกลับมา ผมเลยได้ kill ไปล่าส่งความรักมาให้ตามด้วยไบค์เข้ามาจูบอีกที ตายสิครับรออะไร อันเลนโดนดึงอีกแล้วครับ แต่ว่าแก๊กดูดอีกทางหนึ่งกลายเป็นเทลที่รับเคราะห์ไปแทน ผมตีธรรมดาแล้วขี้แตกตายไปเลย วีล่ามาดักพุ่ม แต่พวกผมเดินกันสี่คราวนี้จะหนียังไง เอาอีกแล้ววีล่าตัวนี้โคตรแหลม บอกเลยผมโดนหัวใจเกือบตายเหมือนกัน อันเลนกระโดดขี่หัวแก๊ก ผมกับ mage ฟรีมาก ตีธรรมดาจ่าย skill ไป เอาอะไรไปรอดล่ะ ก่อนจะจบวีล่าเกิดมาพอดีโดนผมยิงไปโคตรแรงเลย เกมนี้แปลกหน่อยครับ ผมหยิบทูเลนมาเลนกลาง เพิ่งเวล2ก็บวกกันอย่างนัว แย่ง creep กลางกันสนั่นเลยครับ ผมเก็บ stack มาจากนกครับ หลังจากนั้นปา skill 1ตามด้วย ulti ครับ ไม่รู้โดนตัวอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆช่วยเพื่อนได้ kill ไป ช็อตเวอร์ของเฮเลนครับ อยู่ดีๆเขาก็มาโดนไฟฟ้าผมช็อตหลังจากนั้นก็ป้อมตีตาย เสียเปรียบมากครับ ทีมเราพยายามกันป้อมจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วโจ๊กเกอร์ตายไปตามมาด้วยเฮเลนแบบติดกลายเป็น shutdown กับ double kill ของผม ผมฉีกจัดครับอยากลองวัดกับฉีโดนฉีตบติดกำแพงทำอะไรไม่ได้เลย ภาพตัดมาที่ป่าเราครับเน็ตหลุด ส่วนผมที่เพิ่งเกิดมาครับก็ช่วยเพื่อนกันบ้านอย่างเต็มที่ได้ kill โจ๊กเกอร์ไปช็อตสุดท้ายครับเพราะว่าเลือดเขาเหลือน้อยท้ายสุดท้ายมาหลอดโดนจับก่อนครับแต่ดาซี่คิดอะไรก็ไม่รู้ warp มาเฉยโดนผมปาหนึ่งตายไปครับอีกฝั่งหนึ่งของ fight ครับเลือดเขาเหลือน้อยผมเลยปา skill หนึ่งเก็บมาได้2ใจก็ยังคล่องกับฉีครับเลยพุ่งเข้าไปโดนตบเหมือนเดิม สภาพดีที่ทีมเราเหลือ2ตัวทำให้สามารถจบบ้านมาได้ เกมนี้ผมมาเล่นเป็นทูเลนป่าครับถึงคราวตัด wave กลางครับแต่เหมือนเพนเขาจะเอาผมจริงทำผมเกือบตายเลย เวลาลุมเลนล่างครับอันเลน1-3จะเอาอะไรไปรอดผมเก็บ Thunderbird เวลาช่วงต้นเกมมันสำคัญอยู่ เพนแค้นที่เพื่อนตายพุ่งมากะจะเก็บมาหลอดแต่มาหลอดกระโดดสวนตามด้วยผม ulti เก็บเพนมาได้อีกตัว คราวนี้ถึงเวลา solo queue อันเลนเลือดครึ่งหลอดแบบนี้ไม่น่ารอดลูอี้เลือดน้อยแต่ไม่ยอมกลับบ้านผมก็เลยส่งกลับบ่อไปอีกตัว มาเลนบน mage ก็หิว creep เลือดครึ่งหลอดไม่ยอมกลับบ้านผมก็เลย Thunderbird เก็บไป เกมนำคุมโซนได้ก็ต้องเอา object หน่อย อันเลนแหลมมาแบบนี้โดดขี่หัวผมยังไงก็ไม่รอด Thunderbird เก็บงานไป ผมเห็นเพนกะจะเก็บดาซี่ผมก็เลยเข้าไปช่วยนิดหน่อยแต่ว่าดาซี่ก็ตายผมได้เพนมาไฮยาเตะแค้นจัด ulti มาโดน Thundertrap ของผมตายไปลาสตัวนี้บางยังไงก็ไม่รู้โอเมนจับผม ulti ตายเลยผมกำลังจะเคลียร์เลนบนครับแต่เพน ulti มาผมไม่มีรองเท้าเลยครับตายหลังจากนั้นทีมผมก็แตกพ่ายครับตายกันยับเอลสูเหลือคนเดียวยังไงก็กันบ้านไม่ได้ เล่นสลิมก่อน re-rank ครับรอเลี้ยวสไลด์มาเอาผมก่อนเลย แต่ผมกระโดดไปหนึ่งเพื่อนเห็นเลยวิ่งเข้ามาช่วยผมครับรับ damage แทนผม ผมตีล้อเลี้ยวไปเรื่อยๆครับจนกว่าเขาจะตาย ชิลจัดป้อมผมแตกครับแก๊กเขาเลยฮึกเหิมเข้ามาดูทีมผมเกือบป้อม2 เขาดูดสวยครับ แต่ว่าผมสวยกว่าตีฟรีชิวจัด ผมได้มา1 kill ครับ แต่ที่เหลือหมึกเก็บหมด XQ ของเขานี่แม่นจริงๆ ได้เวลาสลับเลนครับ มาตีป้อมล่าง รอเลี้ยวเขายังห้าวกันนะครับ ก็เลยตายไปลิงจะเก็บฉีครับ เหลืออีกนิดเดียวจะตายแล้ว โดนผลักสวนมาผมก็เลยเก็บงานให้ บอกเลยว่าลัดชิวๆหลังจากนั้น fight ย่อมๆก็เลยเกิดขึ้นครับ ผมตามตีไล่ตัวที่เลือดน้อย ได้ kill รอเลี้ยวมา เสร็จแล้วไปตีป้อมล่างให้ครับ ฉีเขาเกิดมากะจะมาเก็บ kill ผม แต่ว่าผม flick หลบออกมาได้ หลังจากนั้นก็โดนหมึก XQ ลัดไป ป้อมล่างแตกครับก็ต้องตีป้อมบนต่อรอเลี้ยวก็ยังห้าวมากันเหมือนเดิมก็ตายไป ดาซี่ buff skill 1มา cooldown แค่ 7 วิเอง ผมเลยหยิบมาเข้าป่าบอกเลยว่าแรงมาก คิกซี่เดินมาเติมเลนล่างแต่โดนผมจับ หลังจากนั้นก็ไม่น่ารอดทาจิกับผมโดดเหยียบไปพร้อมกันหายสิครับ ผมมาเติมเลนล่างรอบที่ 2 แต่ก็ยังเห็นคิกซี่แหลม ผม combo โดดเข้าไปฉีดพุงแตกไปเลย ผมมาดักที่เลนกลางได้คิกซี่อีกแล้วครับ วาง skill 2 แบบนี้โคตรแรง รอบนี้ดักสูงบ้างครับ คิกซี่เขากะจะเช็คพุ่มเฉยๆ แต่ว่าผมเอาสุดไง ดาซี่โดน buff มา 2 patch แบบนี้ หรือว่าดาซี่จะกลายเป็นลูกรัก GM คนต่อไปค้างคาวปีกเหล็กกะจะมาดักผม แต่ว่าผมแรงกว่าแค่นั้นจบ มาหลอดช็อกมาครับ โดนผมเต็มๆ บอกเลยว่าเกือบหลับแต่ผมกลับมาได้ ฉีดมาหลอดได้ kill มา ผมไล่เช็คพุ่มครับ เจอเพนเพนเขาเล็งโจ๊กเกอร์ แต่ว่าผมจับได้ก่อน แล้วก็ฉีดหายไปเลย ไม่รู้แรงจากใครผมหรือว่าโจ๊กเกอร์ไม่รู้นะ คิดเอา เกมนี้ยับมากเลยครับ ต้นเกมทีมผมโดนนวดกันละนาว รวมถึงตัวผมด้วย ฝั่งตรงข้ามเล่นดีมากครับ ทั้ง kill ได้แล้วก็ไปเอา object อีก โอ้โห บอกเลยกันบ้านกันละนาว แต่ก็ถึงจังหวะสำคัญครับที่พลิก fight ได้ จับได้ไวโอก่อนทำ damage ใส่ไวโอจนไม่สามารถจ่าย damage ช่วยทีมได้ ทีมผมก็เลยเล่นตรงกลางได้ เก็บแก๊กกับ mage เขามาได้ทำให้เราสามารถไหลไป จนถึงป้อมในของเขาเลยนะครับแพนด้าเขาก็ประมาทครับเข้ามาเคลียร์ creep โดยไม่รอเพื่อน แบบนี้โอกาสชนะของเราสูงขึ้นเยอะครับทีมเราเหลือตั้ง 5 คนส่วนทีมเขาเหลือแค่ไวโอเลตตัวเดียว ทีมผมจ่าย skill ไปคนละ skill เท่านั้นแหละครับ นาคอสเกิดมาก็ไม่ไหว ใครที่กำลังจะแพ้ก็สู้ๆนะครับ อย่าเพิ่งถอดใจ รับรองว่ามีโอกาสชนะแน่นอน ซานิสโรมมิ่งเอาจริงๆ patch นี้มันเล่นได้ ต้นเกมมึนครับ จะเคลียร์ creep ก็ยาก เคลียร์ได้ต้องตีธรรมดาอย่างเดียว ฝืนวิ่งไปวิ่งมาครับจนได้เวล4แต่ก็ต้องกลับบ้าน วิ่งกลับมาครับเจอแวนตัด creep ป่าเราแบบนี้ ผมเลย ulti สับหัวไปแน่นอนว่าแวนสู้ผมไม่ได้ ออกของ roam เล็กครับตามด้วยเม็ดไฟหลังจากนั้นก็ขึ้นเปิดตาต่อเลย เรามารับเลนช้าครับผมเลยต้องฝืนเปิดไฟ อยากได้ก็ต้องใจใจหน่อย ได้ตีมี่ตามด้วยไอริหลังจากนั้นก็ไปฆ่าแวนอีกทีด้วยการเปิดตาด้วยความที่ผมไม่ใช่ roam ธรรมชาติครับไวโอเลยโดนล้วงคาป้อมตลอด พยายามล้างแค้นให้แต่ทีมเขาก็มีชุบหมด skill เลยหนีออกมาเลียวมะที่ดักอยู่ก็ตายไปเอลี่แหลมมาเช็คมังกรครับเลยโดนพวกผมดักเก็บไป ดักอีกรอบครับตีมี่เข้ามาเช็คทีมเรา damage แรงมากครับแต่ตีมี่เขามีชุบกลายเป็นช็อตพลาดไปห้าวครับไล่เพื่อนเราอย่างบ้าคลั่งโดนผมสับหัวเก็บ kill ไปได้ carry เขาตายครับเลยพาเพื่อนไปเอาป้อม เราดักพุ่มแต่โดนไอริสอนเชิงไปครับต่อมาก็แหลมไปเคลียร์ creep ล่างโดนฆ่าไปอีกตัวตามด้วยนาคอสครับเข้าไปเปิดแวนทั้งที่รู้ว่าเขาอยู่ 5 เกมทำ damage ไป 34 ครับรับ damage ไป 33 ลอริออน mage ตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะใครยังไม่ลองต้นเกมครับขึ้นมา gank เลนบนปา skill โซนไปทอนห้าวมากเข้ามาเลยโดนผมปิดฉากไป ท่าเซียนลอริออนครับซ่อนบอลหลังจากนั้นกด ulti พุ่งเข้าไปนะครับใครที่อยากเก่งต้องทำท่านี้ให้ได้นะครับคอสห้าวเข้ามาครับผมก็เลยกดพุ่งเข้าไปดูดวิญญาณลากนาคอสลงไปคุยกับรากมะม่วงเลนกลางไม่มีคนมาช่วยกันครับแต่ผมไหวครับดูดเลือดแรงมากถึกจัดทำให้ทีมตรงข้ามต้องใช้ skill ชุบและก็ตายไป ทอนห้าวเกินครับผมก็เลยสไลด์เข้าไปเอาหน่อยตายไปตีมี่ชุบไม่ทันหลังจากนั้นพยายามเอา UA ครับแต่ทีมเขามาเติมถึง3ผมก็เลยต้องเสียสละชีวิตเอลบอกผมจึ้งมากครับเก่งเกินเพราะยืนอย่างนานอะบอกเลยมาเลนบนครับตีมี่เขาเคลียร์ creep สูงเลยเข้าไปนัวครับวันเดอร์เข้ามาเติมตีมี่เสียชุบหลังจากนั้นผมก็ไปเก็บทอนมาได้โอเมนจับผมครับแต่ผมมีแข็งเลยรอดมาได้ fight ตรงเลนกลางครับนาคอสเข้ามาล้วงแต่ผมยกสวยมากได้นาคอสกับโอเมนมาทีม fight ชนะขาดครับทีมเรา burst damage ได้สุดจัด วันนี้ผมเอาดาซี่เข้าป่าครับปาบอลอยู่ไกลแล้วคอยฉีดลัดเพื่อน เป็นตัวที่เอามังกรง่ายมากครับต้นทูเลนเจอวีล่าดักครับผมฉีดท่าหนึ่งตีธรรมดาแล้วได้
เกม
kill มาทูเลนอย่างห้าวเลยครับพุ่งมาเจอผมจับแบบนี้ท่า2ตามด้วยฉีดท่าหนึ่งตายเลยครับ ผมจับได้ใครไม่รู้รู้แต่ลิงพุ่งเข้ามาล้วงผมอาจจะปิดฉากให้ได้แต่ผมมีท่าหนึ่งกัน damage 50% ฉีดลิงได้ kill มาเหลือน้อยไม่ต้องกลับบ้านครับมี passive กดท่าหนึ่งเลือดเด้งยาวๆเมียโดนอันเลนขี่หัวครับแต่ผมพุ่งเข้าไปฉีดได้ kill ก่อนกลับมาม่วงครับแต่ทีมเขาเข้ามาไล่โชคดีที่อันเลนเข้าไปลาดได้นะครับไม่งั้นแพ้แน่ผมเห็นทูเลนกับลิงครับมุดอยู่ในพุ่มแอลซ้ายเลยทำการมุดพุ่มเข้าไปลองจับดูปรากฏว่าจับได้ลิงครับแบบนี้รอดยากกดท่าหนึ่งฉีดแบบชิวๆได้ลิงแล้วก็ขึ้นมาเอาป้อมครับลิงโผล่ออกมาอีกแล้วกะจะล้วงผมแต่ว่าผมไหวตัวทันก่อนจะจบลูเมียพยายามกันบ้านครับผมก็เลยฉีดเขาส่งกลับไปคุยกับรากมะม่วง นาคอส jungle ที่สูญหายพูดตามตรงผมไม่ได้จับเลยตั้งแต่ไม่ได้เล่นป่ามาต้นเกมก็พาเพื่อนเอามังกรครับผู้เล่นเคลียร์ creep อยู่เลนกลางผมเข้าไปลำซาต้ายังไม่ได้บินเลยตายแล้วดาร์กเราเคลียร์ creep ที่เลนล่างครับผมเลยมาจับตัวหลุดได้ลินดิสมา1ตัวตอนแรกคิดว่าจะไม่ตายครับแต่ว่าโจ๊กเกอร์เดินมาพอดีผมเลยไปหวันเซริก้าตั้งป้อมอยู่ไกลๆครับแต่ซีเนียลเปิดตาเจอผมพอดีโดนยิงไปเกือบตายสุดท้ายก็ไม่รอดผมเลยตัดสินใจจะใช้ step เข้าๆออกๆเซริก้าโดนเปิดไปก่อนผมเลยงัดแล้วปาดได้ kill มาจากนั้นผมก็รอ skill cooldown ครับแล้วค่อยเข้าอีกทีเห็นลินดิสเลือดน้อยผมก็เลยพุ่งเข้าไปเก็บงานทำให้ลินดิสตายไปอีกตัวอีก2ตัวกำลังนัว fight อยู่ด้านหลังครับผมเลยเข้าไปซ้อนกด ulti ลำมาได้เป็น triple kill ครับส่วนซีเนียลที่ยังเหลืออยู่ก็โดนมูลาดเก็บงานไปโจ๊กเกอร์เดินมาคนเดียวครับผมเลยพุ่งเข้าไปปาดกลายเป็น quad kill ของผมครับถ้าได้ซีเนียลมาเมื่อกี้คงกลายเป็น mega แต่ได้มูลาดแม่งลาด ทุกคนรู้ไหมครับทำไมเกมนี้ผมถึงแพ้ ระหว่างที่พวกผมบวกกันนัวอยู่เลนกลาง ตัดภาพมาอีกทีคีล่าหายไปไหน เฉลยคีล่ากด ulti แล้วตัดเข้าไปเอา blue ฝั่งตรงข้าม สุดท้ายเขาได้ buff blue มาครับ แต่ก็ตายตาม buff blue ไปในไม่ช้า เทลก็แหลมครับเดินตัดป่าไม่กลัวอะไรเลยทั้งที่ผมเจ็บหนักและกลับมารีที่บ้านเดินอ้อมๆหน่อยก็ได้เพื่อนผมเองก็ไม่ต่างครับพาเพื่อนชนะ fight ก็จริงแต่ว่ามัวแต่ไล่เคนวิ่งตามเคนไปเป็นชาติครับเสียเวลาจัดๆแทนที่จะไปจบบ้านภาพตัดมาอีกทีครับคู่หู mage carry แล้วก็โดนลอริออนเก็บไม่รู้ว่าเข้าสวยขนาดไหนนะครับแต่ว่าเป็น double kill ของลอริออนไปส่วนตัวผมนั้นก็ตายเพราะหิวเคนวีล่ากับไบค์ที่เกิดมาก็พยายามจะไป last dark 2 ต่อ 5ยังไงจะไปไหวเพื่อนเสีย dark ด้วยตายไปแบบฟรีๆเลยครับไม่ได้อะไรเลยสุดท้ายก็กันบ้านไม่ไหวครับ3 ต่อ 5แถมเขามี god ด้วยตอนจบไบค์ตายไป10ตัว พี่ครับพี่ครับเล่นลิงให้ดูหน่อยครับได้เลยครับน้องชายเป็นแอบมาเอา dark ผมเลยพุ่งเข้าไปทุบหัวก็เหมือนตัวจะ bug พุ่งข้ามขื่อไปเฉยเลยกระโดดทุบยังไงก็ไม่ข้ามขื่อนะครับตีไปตีมาเพนพุ่งหนีไปผมเลยวิ่งไล่ตามไปเก็บ first blood มาพุ่มรอ carry เขาห้าวครับแบบนี้ตายแน่นอนได้เป็น shutdown ยอนมาตรงกลางมาหลอดช็อกเปิดไฟครับเพนพุ่งเข้ามาหวังจะเก็บ kill แบบนี้ต้องโดนทุบหัวมูลาดไปสับเคลียร์ creep ตรงกลางมาเลยโดนผมดักเงาส่งไปคุยกับลากมะม่วงตรง dark เหมือนจะมี fight ส่วนผมนั้นไซดักมูลาดเหมือนเดิมมูลาดทนไม่ไหวพิมพ์บอกว่าผมตาใสแจ๋วส่วนผมก็ตอบกลับไปว่าธรรมดากะจะฆ่าเพื่อนเราผมเลยใช้กระบองสั่งสอนไปหน่อยไล่ฆ่ามาหลอดอยู่ดีๆวิล่าพุ่งเข้ามาช่วยผมเลยต้องส่งกล้วยไปให้เขากินหลังจากนั้นลายต่อไปก็เป็นมาหลอดเขาหัวร้อนเดินเข้ามาตีแท้งผมเลยเข้าไปช่วยรักเพื่อนจัดทีมเราบวกกันหน้า Dark Slayer ผมมาช้าแต่ก็เก็บงานให้อยู่ได้มาหลอดกับเทพเจ้าแสงอาทิตย์มาใช่หรือเปล่าวะวีล่าตัวดีจูบ creep แบบนี้ต้องตายอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็ได้ Dark แล้วก็ชนะเลย มูลาดกับเซต rune ใหม่ลด cooldown 10% ช่วงต้นเกมผมเห็นเวเลสกำลังบวกนัวอยู่ผมเลยพุ่งเข้าไปสับหนึ่งทีตีหนึ่งหนแล้วก็กลับร่างเงาแบบแอ๊กแอ๊กอลิส mage ตัวที่ 2 ของทีมเข้าไปช่วยลาดมังกรมาได้ผมจึงต้องช่วยทำหน้าที่เข้าไปล้วงเทลให้ช่วงต้นเกมก็เก็บ stack ลมค่อนข้างง่ายเพราะว่ามี buff ฟ้าแล้วก็ลด cooldown 10% จาก rune ของเราผมเลยสามารถเข้าไปสับดาซี่แล้วก็ได้ kill มา ไม่มี buff ฟ้าก็ไม่เป็นไรเรายังสามารถเก็บ stack ลมได้เหมือนเดิมเก็บ stack ตั้งแต่เลนกลางแล้วก็เดินขึ้นมาบวกเลนบนตีเสร็จแล้วก็สับเวอร์จัด damage นี้ตี blue เสร็จเห็นเวเลสกำลังตีป้อมกลางผมก็เลยวิ่งเข้ามาเคลียร์ให้เดี๋ยวโดน mage ด่าไม่กันป้อมกลางอีกเก็บ stack ลมเหมือนเดิมครับไม่มี buff ฟ้าเราก็สามารถเล่นได้เทลเลือดปิ่มๆก็เลยพุ่งเข้าไปสับหลังจากนั้นก็ได้ kill เทลมาดาซี่ที่โดนลูกหลงก็เกือบตายเวเลสที่กำลังห้าวเลือดน้อยๆก็ไม่ยอมรีผมก็เลยสั่งสอนเข้าไป1 step item ผมก็ออกประมาณนี้นะครับใครอยากเลียนแบบก็ลองดู